ครับผม คลิปนี้ก็มาเบิ่งคลิปกู้รถนะครับ กู้รถขึ้นจากตม <laughs> ติดหล่มนะครับ MU57 ของเฮาติดหล่มนะครับ เฮาก็สิเอานี่ครับ L26 เก่านอกนะครับ มาเอาขึ้นนะครับ ครับ วิธีการเอาขึ้นก็สิเอา MU57 นี่เนาะครับ วินเจ้าของขึ้นครับ ไต่โซ่ครับ ครับ แล้วก็สิเอาคันน้อยนี่เนาะครับ ดันดินมากองนะครับ ดันดินมากองเพื่อเป็นหลักให้ MU57 นี่เนาะครับ ดึงเจ้าของขึ้นเนาะครับ คันเฮาบ่ดันดินมา ย้านรถมันไหลครับ รถมันน้ำหนักหลายกว่ากันหลายเนาะครับเนาะ ครับ แล้วก็เฮาก็สิใส่โซ่เนาะครับเนาะ โซ่ของแทรกเตอร์โอมนะครับเนาะ โซ่เฮาก็โซ่ 10 มิล G80 สั่งจากเพจนำแทรกเตอร์โอมนะครับเนาะ โซ่เส้นนี้ก็ทนบ่ทนก็ทนสู้ผมบ่ได้ครับ ผมเฮ็ดขาด <laughs> นี่เฮ็ดขาดเป็นสองอันแล้วครับ นี่หนึ่ง ถืกผานเนาะครับ ขาด หะไปหะมาขาดครับ ดึงต่อจนโซ่ขาดครับผม ตอนนั้นก็ยังบ่ทันได้เฮ็ดวิดีโอนะครับ ต่อจากนี้ก็ฝากติดตามไว้ครับ สายโหดครับ ดึงจนโซ่แทรกเตอร์โอมขาด บ่มีที่ไหนมาก่อนแล้วครับ ครับ ถ้าเบิ่งวิธีการเอาขึ้นครับ นี่เนาะครับเนาะ เฮาก็ผูกโซ่กับล้อนะครับ เบิ่งหัวจุกพร้อมนะครับ ของผมมีการหัวจุกนะครับ ผมก็ใส่ตรงข้ามนะครับ ถ้าไผบ่มีการหัวจุก แนะนำให้เอาหัวจุกไว้ใต้สุดนะครับ ถ้าจะวินถอยหลังนะครับเนาะ วินไปหน้าคือกันครับ วินไปหน้าก็เอาหัวจุกไว้ใต้สุดคือกันครับ แล้วก็ผูกครับ นี่ครับ ที่การเกาะโซ่ นี่ก็ อันนี้เป็นหลักนะครับเนาะ โอ้ย ชึบ คันนี้ก็เกาะนี่นะครับ เกาะเทิงใบมีดเนาะครับ มันเนี่ย เวลาวิน มันก็สิกดใบมีดลงพร้อมเนาะครับเนาะ ครับ รอรับชมครับ ขึ้นเป็นที่เรียบร้อยนะครับเนาะ ครับ ก็ดึงเอาใบมีดมาใส่ครับบัดนี้ ครับ คลิปนี้ก็มีเพียงแค่นี้แหละครับ คันบ่จำเป็นก็อย่าเฮ็ดให้มันติดครับ เสียเวลาครับ <laughs> นะครับ ติดแล้วก็พอได้มีคอนเทนต์ถ่ายให้สู่หมู่เบิ่งครับ เมื่อยครับ ครับ อันนี้นี่ใส่เกียร์เนาะครับ ใส่เกียร์ต่ำสุดเนาะครับเนาะ ว่าสิเป็นรถรุ่นใดก็ใส่เกียร์ต่ำที่สุดเนาะครับ แล้วก็ <coughs> เหยียบล็อกกันฟรีเนาะครับเนาะ เหยียบล็อกกันฟรี ก็ถอย ค่อยถอยครับ มันก็สิย้อยย้อยย้อยขึ้นคือผมเฮ็ดครับ คลิปนี้ก็มีเพียงแค่นี้แหละครับ ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมได้เฮ็ดคลิปให้สู่เบิ่งครับ คลิปนี้ก็ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ